แค่ดูแลนะอย่าประจบประแจงเพื่อหวังสมบัติล่ะเพราะยังไงสมบัติทุกอย่างของบ้านหลังเนี้ยมันก็ต้องเป็นของฉัน
มาช่วยกันดูแลแม่ก็ดีนะไม่ใช่แค่มาเช็คว่าแม่ตายหรือยัง
อีจิว
และไอพี่แจมกับเมียมันอะเคยมาดูแลแม่บ้างไหมก็เพราะว่าแม่นั่นแหละไหนหมอบอกว่าแม่อยู่ได้ไม่กี่เดือนไงนี่มันปาไปสี่ปีแล้วอะแม่ก็ยังไม่ตายสักทีอะจะให้จิวฆ่าแม่ให้ตายเลยไหมเมื่อไหร่มันจะจบสักที
แต่กูเป็นพี่คนโตกูต้องได้ทุกอย่างไม่มีทางที่แม่จะให้กูแค่นี้กูไม่ยอมหรอก
พวกมึงออกจากบ้านกูไปได้แล้ว เพราะว่าหลังจากเนี้ย บ้านหลังเนี้ยคือบ้านกู
ทรัพย์สินที่เหลือ อันได้แก่บ้านและก็ที่ดินนะครับ รวมทั้งเงินในบัญชีจำนวนหนึ่งล้านบาท มอบให้กับ
ยังไงก็ต้องเป็นแกไอ้จิว แกต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่
ใช่ ฉันไม่ยอมให้ผัวฉันย้ายมาอยู่บ้านแม่หรอกนะ
แล้วฉันล่ะ ฉันไม่ต้องมีชีวิตเหมือนคนอื่นเขาเลยหรือยังไงฮะ
แกก็ต้องอดทนหน่อยสิวะ หมอบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวแม่ก็ตายอยู่ได้ไม่กี่เดือน แกเป็นผู้หญิงอะแกต้องดูแลพ่อแม่อ๋อ แค่ดูแลนะ อย่าประจบประแจงเพื่อหวังสมบัติล่ะเพราะยังไง สมบัติทุกอย่างของบ้านหลังเนี้ยมันก็ต้องเป็นของฉัน
ไปกันเถอะค่ะพี่แจม บุ้งหิวแล้ว
แม่นั่งพักไปก่อนนะ จิวขอไปคุยวิดีโอคอลกับพี่เอก่อน เดี๋ยวจิวมา
อย่าไปนานนะ แม่เหมือนจะปวดท้องหนักอ่ะ แล้วก็จิวไปเฝ้าแม่ในห้องน้ำด้วย แม่กลัวแม่วูบในห้องน้ำลูก
แค่ครึ่งชั่วโมงเองแม่
นานไปแม่ไม่อยากอยู่คนเดียว ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมา จิวจะดูแม่ทันเหรอลูก
แค่ครึ่งชั่วโมงเองแม่ ตอนเนี้ย จิวก็ติดอยู่กับแม่เนี่ยแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะ และไอพี่แจมกับเมียมันอะเคยมาดูแลแม่บ้างไหม ไม่อย่ามาบีบคั้นอะไรฉันเลยนะ แค่ครึ่งชั่วโมงอะแม่ไม่เป็นไรหรอก
อย่าพูดถึงพี่แบบนั้นจิว มันไม่ดี
แม่เข้าข้างแต่มันอะแล้วยังไงตั้งแต่มันรู้ว่าแม่เป็นมะเร็งอะ มันเคยมาเฝ้าแม่บ้างไหม มันคงมาอีกทีตอนที่แม่ตายแล้วแหละจิวว่า โหลเอ เดี๋ยวจิวอ่ะก็จะได้กลับไปทำงานแล้วนะ แล้วก็จะได้กลับไปอยู่กับเอด้วย
ผมจะรอนะคุณจิว
จิว จิว แม่ปวดท้อง พาแม่เข้าห้องน้ำหน่อย
แค่นี้ก่อนนะเอ
มาอะไรตัวดี
แม่บอกว่าแกอะคุยโทรศัพท์กับแฟน ปล่อยให้แม่เดินไปเข้าห้องน้ำคนเดียว แม่เพิ่งทำคีโมมานะ คิดได้ไงอะบ้าผู้ชายจริง
มาช่วยกันดูแลแม่ก็ดีนะ ไม่ใช่แค่มาเช็คว่าแม่ตายหรือยัง
อีจิว อีปากหมา แม่ครับ ผมกับเมียไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆนะครับ ลองดูกิจการน่ะ แม่เข้าใจใช่ไหมครับ
จิว แม่สอนกี่ครั้งแล้วอะเรื่องคำพูดคำจา เป็นผู้หญิงพูดจาอย่างนี้ได้ไงอะ แล้วกิจการอะ เป็นยังไงบ้างแจม
ก็ แย่อยู่ครับแม่ เดือนเนี้ย ขาดทุนยับเลย ค่าลูกน้องก็ยังไม่ได้จ่าย แถมเจ้าหนี้อ่ะ ก็ทวงยิกยิกยิก ถ้าได้ตังค์สักก้อนนะครับแม่ คงโล่งขึ้นเยอะเลยล่ะครับ
แม่ไม่รู้จะอยู่ได้นานขนาดไหนละแจมเอ้ย ถ้าแม่ตายไป แม่ก็จะแบ่งเงินให้แจมไปตั้งตัวละกัน
ไม่เอานะคะแม่ แม่อย่าพูดอย่างนั้นนะคะ แม่ต้องอยู่กับพวกเราอีกนานค่ะ
อ่า แม่ครับ เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าว่างอ่ะ เดี๋ยวผมมาหาใหม่นะครับ
จิวขอโทษนะแม่ ทีหลังจิวจะระวังคำพูดตัวเองให้มากกว่านี้อ่ะ เออแล้วแม่กินข้าวเลยไหมจิวซื้อมาให้
ไม่ละลูก บุ้งกับแจมมันซื้อมาให้แม่กินเรียบร้อยแล้วล่ะ แกจะไปทำอะไรก็ไปทำไป แม่จะนอนแล้วล่ะ จิว จิวอยู่ไหนจิว
ว่าไงแม่
เปลี่ยนผ้าอ้อมให้แม่หน่อยลูก
อะไร เพิ่งเปลี่ยนไปเองนี่แม่ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย
แม่ถ่ายหนักอีกแล้วอ่ะ สงสัยแม่จะท้องเสีย เปลี่ยนให้แม่หน่อยนะ
นั่นไง จิวบอกแล้ว ว่าอยากกินนมเยอะอ่ะก็ขอกินอยู่นั่นอ่ะ บอกแล้วไงว่ากระเพาะแม่อ่ะมันย่อยนมไม่ได้แล้ว พอไม่ให้ก็โกรธก็มางอนกันทำมาชดประชันสารพัด แล้วแม่จะให้จิวทำยังไง คนดูแลมันเหนื่อยนะแม่ รอก่อนแล้วกันฉันเอาผ้าไปซักก่อน ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
แกเป็นใครอ่ะ แกมารับโทรศัพท์เอได้ไง
ฉันเป็นเมียพี่เอ
ไม่จริงอ่ะ ฉันกับเอคบกันมาเป็นสิบปี แกจะมาเป็นเมียเอได้ไง แกไปตามเอมาคุยกับฉันสิ
พี่เอ มาบอกให้มันหายโง่ที
จิว
เอ นี่มันอะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไรอธิบายมาสิ
คือ เอว่าเราไปกันไม่รอดหรอก จิวไม่มีเวลาให้เอเลยอะ
ก็จะต้องดูแลแม่ไง เอก็รู้นี่ว่าจะต้องดูแลแม่อะ
รู้ แต่ตอนนั้นจิวบอกว่าไม่นานไง นี่มันกินเวลาไปจะสี่ปีแล้วนะจิว สี่ปีแล้วอะที่เอไม่ได้เจอจิวเลย และจะให้โฟกัสอยู่กับแม่คนเดียวอะ จะได้ไม่ห่วงเอว่าเอจะรู้สึกยังไง
แล้วจิวล่ะ จิวไม่เหงาเหรอ เอพูดง่ายเนาะ เออยากไปเออยากทิ้งจิวง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอแล้วเอมาทิ้งจิวในวันที่จิวแย่ที่สุดเนี่ยนะ นี่วันที่จิวต้องการเอมากที่สุด เอแม่ง โคตรเหี้ยเลยอะ ได้ เออยากไปใช่ไหม อยากไปก็ไปเลยจะไปตายไหนก็ไป โชคดีแล้วกันนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก ทำไมตาเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ แม่รีบกินเถอะ แต่ฉันต้องออกไปซื้อผ้าอ้อมให้แม่อีกอะ
ป่านนี้แจมเป็นยังไงบ้างเนาะ คงยุ่งน่าดูอ่ะ บุ้งก็ท้องโตแล้ว สองคนนั้นคงเหนื่อยแย่ ไหนจะต้องดูแลกิจการ ไหนจะต้องเตรียมตัวเลี้ยงลูกอีก แม่อยากเจอหลานเร็วๆจัง ถ้าบุ้งคลอดเมื่อไหร่อ่ะ จิวต้องช่วยพี่เขาเลี้ยงหลานนะลูก
นี่ฉันดูแลแม่คนเดียวยังเหนื่อยไม่พออีกเหรอ ฉันยังต้องไปเลี้ยงลูกให้พวกพี่เขาอีกเหรอ แค่นี้จิวยังลำบากไม่พอใช่ไหมแม่
อย่าพูดแบบนั้น นั่นหลานนะ ทำไมจิวคิดเล็กคิดน้อยอย่างนั้นน่ะ
เออ แล้วอีเนี่ยมันใช่ลูกแม่ไหมจิวถามหน่อย แล้วที่ทำทุกวันเนี้ยคืออะไร แม่จะให้จิวมีชีวิตเป็นของตัวเองตอนไหนนี่มันสี่ปีแล้วนะแม่ สี่ปีที่จิวจะต้องติดแหงกอยู่กับแม่แบบเนี้ย จิวจะต้องออกจากงาน ออกจากที่ที่จิวรัก แล้วเมื่อวาน จิวต้องเลิกกับแฟน คนที่คบกันมาตั้งนานอะ รู้ไหม ว่าจิวรู้สึกยังไง รู้ไหมว่าจิวต้องเสียอะไรไปบ้างอะ เคยรู้ไหม เคยมีใครมาแบ่งเบาจิวบ้างไหมฮะ
จิวเลิกกับเอเหรอลูก
ก็ใช่ไง ก็เพราะว่าแม่นั่นแหละ ไหนหมอบอกว่าแม่อยู่ได้ไม่กี่เดือนไงฮะ นี่มันปาไปสี่ปีแล้วอะแม่ก็ยังไม่ตายสักทีอะ แม่จะให้จิวทำยังไง จะให้จิวฆ่าแม่ให้ตายเลยไหม จิวถึงจะได้เป็นอิสระสักที เมื่อไหร่มันจะจบสักที
จิว แม่ขอโทษลูก
แม่ไม่ต้องมาขอโทษจิวหรอกแค่แม่อย่าพูด อย่าทำ อะไรที่ทำให้จิวรู้สึกแย่ แค่นี้ก็พอแล้วแม่ แม่ได้ยินไหม ว่าจิวเหนื่อย จิวเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว จิวเหนื่อยจนจิวจะตายก่อนแม่แล้วเนี่ย
หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะไอ้จิวต่อไปอ่ะ แกจะได้ออกไปใช้ชีวิตแบบที่แกชอบไง
เปิดพินัยกรรมเลยค่ะคุณทนาย
ได้ครับ ครับผม ตามความประสงค์ของคุณจริยาแสนสุขนะครับ ขอมอบกรมธรรม์ สามแสน บาทให้กับนายสมโพธแสนสุขนะครับซึ่งเป็นลูกชายคนโต แล้วก็ มอบทองคำจำนวนห้าบาท ให้กับคุณวิภาแสนสุขผู้เป็นสะใภ้นะครับ
ฮะ แล้ว ที่เหลือล่ะ บ้านหลังนี้แล้วก็ เงินในบัญชีแม่ล่ะครับ
อ๋อครับ ทรัพย์สินที่เหลือ อันได้แก่บ้านและก็ที่ดินนะครับ รวมทั้งเงินในบัญชีจำนวนหนึ่งล้านบาท มอบให้กับ นางสาวจุฑารัตน์แสนสุขนะครับ แต่เพียงผู้เดียว ครับผมแล้วก็คุณจริยายังได้ฝากจดหมาย ไว้ให้กับคุณจุฑารัตน์แสนสุขด้วยนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ผมหมดหน้าที่แล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไม่จริงอ่ะ มึงเป็นคนบอกแม่ให้ยกสมบัติให้มึงใช่ปะ อีน้องเลว แม่ไม่มีทางทำกูแบบนี้
ใช่แจเป็นลูกคนโตได้แค่สามแสนได้ยังไงอะ ทุเรศแม่คุณอะทุเรศที่สุด ทำไมถึงไม่ยอมยกบ้านให้เรา สงสัยก่อนตายสติจะเลอะเลือนถึงได้ทำเรื่องอุบาทแบบนี้ อุบาทที่สุดฉันไม่ยอมหรอกนะฉันไม่ยอมจริงด้วย
พวกมึงยังมีหน้ามาพูดอย่างนี้อีกเหรอ พวกมึงเคยมาดูแลแม่บ้างไหม พวกมึงได้ขนาดเนี้ย ก็บุญหัวพวกมึงแล้ว อ๋ออีกอย่าง มึงนะ อีสะใภ้ มึงก็เป็นแค่สะใภ้โง่ๆคนหนึ่ง แม่ให้ทองมึงห้าบาทก็บุญหัวมึงแหละ สินสอดตอนมึงแต่งงานอะ มึงก็ได้ไปแล้วนี่ เอาไปถลุงหมดแล้วเหรอ
อีจิ๋วอีปากหมา
แต่กูเป็นพี่คนโต กูต้องได้ทุกอย่าง ไม่มีทาง ที่แม่จะให้กูแค่เนี้ยกูไม่ยอมหรอก
งั้นพวกมึงก็ไปฟ้องเอานะ ถ้าพวกมึงฟ้องได้อะ มึงก็เอาไปเลย แต่กูแนะนำให้พวกมึงอยู่เงียบๆนะ ใช้เงินที่แม่ให้ไปซะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากเลย พวกมึงออกจากบ้านกูไปได้แล้ว เพราะว่าหลังจากเนี้ย บ้านหลังเนี้ยคือบ้านกู
มึง อีจิวมึงจำไว้นะ มึงจะกลับมาเอาทุกอย่างกลับไป มึงจำเอาไว้
ถ้าจิวได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่า แม่คงไม่ได้อยู่รบกวนใจหนูแล้ว แม่ขอบใจจิวมากนะ ที่ดูแลแม่จนวาระสุดท้ายของชีวิต แม้จิวจะเหนื่อยหรือเบื่อแค่ไหน จิวก็ไม่เคยทิ้งแม่เลย แม่ดีใจมาก ที่ได้อยู่กับจิวในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต มันทำให้แม่มีกำลังใจ จะสู้กับโรคร้าย จนทำให้แม่ ไม่จากไปสักที แต่แม่คนนี้ไม่รู้เลยว่าจิว เหนื่อย และจะต้องเสียอะไรไปมากกว่านี้ ในวันที่จิวบอกกับแม่ว่า จิวเหนื่อยแค่ไหน กับคนอย่างแม่ แม่เสียใจมาก มันทำให้แม่ไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไป แม่ไม่อยากอยู่ให้จิว ต้องเหนื่อยอีก แม่ไม่มีกำลังใจที่จะสู้กับโรคร้าย ที่จะเอาชีวิตแม่ไป หวังว่าต่อไปนี้ จิวจะได้ใช้ชีวิตที่จิวอยากจะใช้ แม่คืนอิสรภาพให้และลูก รักลูกนะ แม่
แม่จิวขอโทษ แม่จ๋าจิวผิดไปแล้ว แม่กลับมาหาจิวได้ไหมอะ